เอ้า นั่นนางสนมหรือเปล่าเนี่ยฮะ
นี่ครับ ทำอาหารมาจากจีนเลยครับกับข้าวของเจ้าป้า
เอ๊ะ วันนี้มาแปลก ทำไมต้องคลุมหน้าคลุมตามาแบบนี้ด้วย เอ้าจะได้กินไหมเนี่ย หกหมดแล้ว โอ้โห อ้าว เป็นอะไรมาคลุมหน้ามาแบบนี้
วางระเบิดเหรอ เออ เออ เออพระองค์เพคะ วันนี้หม่อมฉันนำเอ่อ
ฮะ
อาหารมาถวายให้แด่พระองค์เพคะ
เออนี่ คราวหน้าคราวหลังอย่าคลุมหน้ามาแบบนี้นะ
เออคือคือหม่อมฉันหม่อมฉันไม่ค่อยสบายนะเพคะ
เออหมดหน้าที่แล้วไม่สบายก็ไปหายากินซะไป
ก็เลย หม่อมฉันทูลลาเพคะ
นั่นนะ
เอาอาหารมาให้
ขอเดชะพระองค์
ฮะ
เก้าฉันว่าแปลกๆนะพี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุมหน้าคุมตามาอย่างนี้
นางสนมดูลับๆล่อๆยังไงก็ไม่รู้พี่ค่ะ
แล้วนี่เขาเขาคิดว่าเราเป็นเจ้าที่หรือเปล่าเนี่ย
ทำไม
ถึงเขาใส่สำรับมาแค่นี้เนี่ย เอ้า
พระองค์
ไม่ไม่ต้องว่าไม่ต้องไม่ต้องว่าเขาเขาอาจจะตกใจหรือว่าจะกลัวเราก็ได้
มีนี่โดนนะ ลงอย่าเสวยเลยพี่ค่ะ
เห็นอาหารน่าเสวย น่าเสวยทั้งเนยนม ทั้งข้าวหวาน มาผสม
ลงอย่าลง
ดูปกกรอบ เดี๋ยวเสวยอาหารเช้า
ได้การราชบุตรเลย
อย่าเลยพี่ค่ะ
ช้าก่อนราชบุตร เสียงของปริดาทักท้วงนะครับ
เสด็จพ่อ
โอ้ยไอ้บุญก็เดินไม่ห่างเลยครับ
ลูกลูกกำลังจะเสวยโดนัทกับข้าวผัดเลยเนี่ย
โอ้
เสด็จพ่อก็
แหม
มาได้เวลาพอดีเลยพะยะค่ะเชิญประทับตรงนี้ก่อน
อดดูเลย
เสด็จพ่อจะดูอะไรพะยะค่ะ กระหม่อมฉันกำลังจะเสวยพระกายอาหารเช้าอยู่เลยพะยะค่ะ
ขอบคุณมากลูก
เสด็จพ่อมาถึงพอดีเลย เพราะฉะนั้นเสด็จพ่อกระหม่อมฉันเนี่ยก็มาเสวยพระกายอาหารเช้าพร้อมกันเลยดีกว่าพะยะค่ะ
แต่ว่าอาหารมื้อนี้มันเป็นของเจ้าเอางี้แล้วกันลูกพ่อเจ้าเสวยก่อนเลย หากแม้ว่าเจ้าอิ่มเมื่อไรนะพ่อนะมีเรื่องจะคุยกับเจ้านะ
ไม่ได้เสด็จพ่อเป็นผู้กำเนิดกระหม่อมฉันเนี่ยเสด็จพ่อต้องเสวยก่อนกระหม่อมฉันถึงเสวยตามพะยะค่ะ
อ๋อต้องให้พ่อเสวยก่อน
ถูกต้องแล้วพะยะค่ะ
นี่เป็นไงเฮ้ยเขาเรียกว่าลูกที่มีความกตัญญู
เอาเถอะอุตส่าห์เซ็ตผมมา
จะทำไมอ่ะ
นี่เสด็จพ่อ
นะ มันไม่เรียบร้อย
กระหม่อมฉันตักให้เลย โดนัทกินกับข้าวผัดเสด็จพ่อ ไปเสวยเลยพะยะค่ะ
ดูพระเอกเขาเล่นเออ
เสด็จพ่อถ้าเกิดว่าอร่อยก็กินให้หมดเลยแล้วก็บอกไปนำมาใหม่
พงนั้น พง เขาไม่ชอบกินของหวาน
เออ
ทำไมอ่ะ
ชอบกินหมู
หมูอะไรอ่ะ
หมูปิ้งอ่างทอง
อ๋ออร่อยเหรอ
โอ้โหอร่อยเราก็เคยแวะผ่านอะไปเล่นเกมแถวชัยนาทเสริมพันธ์อะผ่านเคยซื้อเจอประจำอะรถมันเสกอะสีดำเชลโลเล็กอะ
อ๋อ เออเออ
นั่นแหละไอไอหมูไม้ละห้าบาทห้าบาทอะ
หมูปิ้งอ่ะ
หมูปิ้งแม่ค้าอวบสวยไงซื้อบ่อย
เออ
ซื้อห้าไม้ให้สามร้อยไม่เอาข้าวเหนียวไม่เอาตังทอนด้วย
เออรอเออ
แกก็ไปซื้อเขาไม่ใช่เหรอ มึงคุยกับกูปะเนี่ย
คุยกับแกนี่แหละ
อวบอวบใช่ไหม
อืม
อวบที่เท่าคนในรูปมึงได้ไหมล่ะ
อันนั้นอวบระยะสุดท้ายแล้ว
ทำไมต้องเป็นกู
ขออนุญาตเสด็จพ่อเสวยเลย
เอา จับตัวตีอะไรแท้ที่ไปนู่นเลย
เอางี้เดี๋ยวพ่อชิมกลับด้วยกันลูก
เอาเลยพี่ค่ะเป็นนางสนมใหม่นำมาให้พี่ค่ะ
ไม่อยากจะทำร้ายแก
อ๋อท่าทางมันจะอร่อยไม่เบา
ถ้าเกิดว่าอร่อยก็ได้รับไปเป็นนางสนมประจำเลย
อืมฝีมือใช้ได้เลยลูก
อืม
เฮ้ย
เดี๋ยวพ่อเสวยน้ำ
มึงไม่ต้องคิดถึงมากหรอกเนี่ยมานั่งคุยกับกู กินเปล่า
กินอะไร
คนละครึ่งนี่แกงส้มเว้ย
ไม่เอาอะ
ทำไม
ผมฉันกลัวตาย อ่ะ
กลัวตายอะไรอ่ะ
ผมท่านเป็นเจ้าผมท่านเป็นทหารชั้นผู้น้อยจะไปกินเทียบเท่าเจ้าเป็นไปก็ไม่ได้
เขาเขาอนุญาตแล้วไม่เป็นไร
ไม่ได้ไม่ได้หมอฉันถือตัว
เป็นไงบ้างพี่ค่ะ
รสชาติอร่อยใช้ได้
เป็นไง
ถ้าอร่อยก็เสด็จพ่อเสวยให้หมดเลย
รสชาติมันจะแปลกๆหน่อยเทพไต
มันแปลกยังไงพี่ค่ะ
เอ๋ เทพไตลูกพ่อ ในอาหารมื้อนี้มียาพิษลูก
มียาพิษ เสด็จพ่อ
ไอ้มือตอกเทพพ่อไปทิ้งแล้วพ่อ
ทหาร ไปตามสนมมาให้ได้ไป ตัดลั่นกองเดี๋ยวนี้
ไว้ก่อนไทยประเพณีเดี๋ยวนี้
เสด็จพ่อ ทำใจดีไว้ก่อนพี่ค่ะ เสด็จพ่อ
เทพไตลูกพ่อ
เสด็จพ่อต้องเป็นอะไรนะพี่ค่ะออกหลวงคุณตาล ช่วยพ่อเราด้วย
ว่าเจ้ายังไม่ได้เสวยใช่ไหม
เสด็จพ่อถูกยาพิษ ช่วยพ่อเราด้วยพี่มือต่อ
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
มือต่อ
เกิดอะไรขึ้น
ไปตามแพทย์หลวงมา
เมื่อครู่นี้มีคนนำอาหารใส่ยาพิษมา หวังที่จะให้เทพไตรเสวย
เสด็จพ่อ
แต่กูน่ะมารับเคราะห์แทนเทพไตรซะก่อน
ทำใจดีไว้ก่อนพี่ค่ะ
ทุกคนฟังคำกูให้ดี
นับจากวันนี้เป็นต้นไป
เสด็จพ่อ
หากแม้ว่ากูสิ้นพระชนลงไปแล้วล่ะก็
อย่าพูดแบบนั้นได้ยังไง
กษัตริย์องค์ใหม่ แห่งแผ่นดินสันตานครจะต้องเป็นเทพไตรคนเดียวเท่านั้น
กระหม่อมไม่ต้องการแบบนั้นเสด็จพ่อก็อยู่ต่อไป อย่าเป็นอะไรนะพี่ยังไง
เจ้ากับพ่อกูทำบุญร่วมกันมาน้อยนะ
อย่าพ่อ เสด็จพ่อสันตะ
พ่อจึงได้เกิดมาดูแลเจ้าแต่เพียงเท่านี้
เสด็จพ่อที่ก่อน
ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เจ้าได้เกิดเป็นลูกของพ่อนะเทพไตร
เสด็จพ่ออย่าพูดแบบนั้นพ่อเป็นอะไรนะพี่ยังไง
ทุกคนออกไปจากสถานที่นี้
เสด็จพ่อ
ออกไปให้หมด เหลือไว้แต่มึงให้ออกหลวง
ทำใจดีไว้ก่อนนะพี่ยังไง ตั้งโจมมาหรือยัง
ไอ้ออกอยู่
เราจะต้องไม่เป็นอะไร เราจะต้องอยู่
มึงรักกูไหม
กระหม่อมฉันรักพระองค์เปรียบเสมือนพ่อบุคคลที่สอง
ถ้ามึงรักกู มึงจะต้องดูแลเทพไตรให้เท่ากับชีวิตของมึงต่อไปนี้
พระบาท
มีเรื่องสำคัญจะบอก
ว่าไงพี่คะ
เทพไตรความจริง
เสด็จพ่อ
พระบาท เทพไตรไม่ใช่ลูก
เสด็จพ่อ พ่อไม่นะ เสด็จพ่อ เสด็จพ่อสันตะเสด็จพ่อ โอ้ พระองค์ท่าน เสด็จพ่อสันตะ เสด็จพ่อฟื้นสิพะยะค่ะ เฮ้ย พระบิดา มาลาลับ ไม่กลับ มาใครนกใครวางยาบิดาตน เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ พระบิดาของเทพไตร มาวายชน น้ำพระเนตรหลั่งหล่น จนปัญญา
สร้างความโศกเศร้าเสียใจถึงราชบุตรเทพไตร ยังไม่ทันจะบอกความจริงก็สิ้นลมเสียก่อน
ขอให้ดวงวิญญาณของพระองค์ท่าน ไปสู่สุคติด้วยเถิด ที่มือต่อ นำพาพระศพเสด็จพ่อ คืนสู่หอธรรมสังเวชก่อน ตายได้ไงวะ
นี่ครับคืนนี้หมดโอกาสทำการแสดงครับ เดี๋ยวคืนวันพรุ่งนี้มนต์เสกแสดงใหม่
เฮ้ย เบาๆสิ
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับ นี่ครับมนเสกรับรางวัลก่อนครับ ฮะอ๋อไม่ใช่รับไว้คืนพรุ่งนี้
พระองค์ท่าน
ผีอะไร
ไม่น่ามารับเคราะห์ แทนกระหม่อมท่านเลย
ผี ผีอะไร
ทุกคนฟังให้ดี
เอาไหมมา
อีกเจ็ดวันข้างหน้า ข้าเทพไตร จะทำการประชุมเพลิงพระราชบิดา ขอให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม สิ้นบุญเสด็จพ่อสันตะครั้งนี้ กษัตริย์องค์ใหม่ ก็คงจะเป็นข้าเทพไตร เอาละ ทั้งทหารใหม่ทหารเก่า ในเมื่อเขาเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ ทุกคนมีเรื่องสงสัย หรือว่ามีข้อข้องใจจะถามข้า ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ข้าอนุญาต ถ้าอยากถาม ยกมือขึ้น ไอ้หนุ่มแปลกหน้า
เฮ้ยไอ้เต่า จะถามเรื่องมึงเนี่ย เฮ้ยโน
เฮ้ย
อะไรของมึงถามเรื่องกูก็มึงนี่แหละ ไอ้ไอ้เต่า
เป็นใครไม่เคยเห็นหน้า
ก็ฉันเอ่อเป็นทหารใหม่ใช่ค่ะเพิ่งรับสมัครเข้ามา
ชื่อว่า
ชื่อว่าเต่าใช่ไหมคะ
ต้องการอยากรู้เรื่องอะไร
ผมฉันต้องการจะถามว่าระหว่างคนใช้กับคนรักอันไหนผิดมากกว่ากัน
รัก รักอะไรอะฮะ รักแบบไหน
รักอ่ะรักรัก
รัก
ลอลิงอ่ะ
อ๋อรอลิงรักสิ่งของ
ใช่
เออถ้าอย่างนั้น คนรักผิดมากกว่าคนใช้
เต่าเต่าถามเลย มึงถามเลยเต่าเต่าเลยเอาเลยเอาเลยถามเลย กูรู้แล้วไอ้นักตี
หมดข้อสงสัยหรือยัง
หมดแล้วพระเจ้าค่ะ
เชิญ นอกจากเจ้าเต่าแล้ว มีใครอีกหรือเปล่า
รักอะไร
ขอเดชะ
รักตัวเองนะ
กระหม่อมฉันออกหลวงราชโนรา มีข้อสงสัยที่จะถามพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
ออกหลวง สิ้นบุญเสด็จพ่อครั้งนี้ เราคงไม่เหลือใครแล้ว นอกจากท่าน ที่จะคอยคำปรึกษาดีๆกับข้าได้ เอาเถิดอกหลวง ถ้าอยากจะรู้เรื่องอะไร เกี่ยวกับเราเทพไตร เอาเลยเชิญถามไปได้เลย
ขอเดชะพระยาพระองค์ท่าน กระหม่อมฉันอยากจะรู้ว่า
ถามอะไรอ่ะ
สร้อยล็อกเก็ตที่พระองค์ท่านได้สวมใส่อยู่ พระองค์ท่านได้มาจากไหนพระเจ้าค่ะ
เส้นนี้ใช่ไหม
ใช่พระเจ้าค่ะ
ถ้าหากเป็นล็อกแค่เส้นนี้ เสด็จพ่อเคยบอกข้าเอาไว้ ว่าติดตัวข้าเทพไตร มาตั้งแต่เยาว์ชนสา
ราชาสาว
ถูกต้อง
แสดงว่า คำที่พระองค์ท่านสันตะมา พูดมาต้องเป็นความจริง ว่าพระองค์ท่าน ไม่ใช่ลูกของพระองค์ท่านสันตะแต่พระองค์ท่านเป็นลูกของกระหม่อมฉัน กระหม่อมฉันจำได้
ออกหลวง
ท่านเคยให้น้องเพชรเอาไว้
ไอ้สัญชาติไทย กูไม่นึกเลย ว่าคำพูดไปพ่อยแบบนี้ จะหลุดจากปากมึงมาได้ ออกหลวง เสียแรง
มึงเล่นอะไร
ที่เสด็จพ่อกูไว้เนื้อเชื่อใจมึง ว่ามึงนั้น ไว้ใจได้มากที่สุด เสด็จพ่อตายไม่ทันไร มึงก็ออกลายให้กูเห็นซะแล้ว แล้วแบบนี้กูจะเลี้ยงได้ยังไงวะ ออกหลวง มึงสำคัญตัวผิดไปแล้ว ดี ออกลายเห็นตอนนี้ก็ดีแล้ว มึงกล้าพูดกล้าคิด กล้าทำแบบนี้กูก็กล้าเหมือนกัน คุณตาย
นี่ครับฟาบาท
รับคำสั่ง แล้วปฏิบัติตาม จับตัวออกหลวง จับมันไปขึ้นตะแลงแกงแล้วตัดหัว
รับได้เก้าไว้ค่ะ นพรัตน์ จับตัวมัน
ทำตัวไหม แล้วก่อน ไอ้เต้า ไอ้เต้า หน้าซิวหน้าขวานจะฆ่าตายมึงเดินให้พลาดอะไร
ก็คือ
ให้พลาดอะไร ยกมืออีกแล้วมานี่มานี่ มานี่มีเรื่องอะไรฮะ
คือหม่อมฉันมีเรื่อง
เรื่องอะไร
หม่อมฉันอยากจะขอ
ขออะไร
ประวิงเวลาการประหารชีวิต
บังอาจ มึงขอการประวิงเวลาประหารชีวิตออกหลวง
ใช่
ทำไมว่ามึงเชื่อแล้วว่าเป็นพ่อกู
เชื่อพระเจ้าค่ะ
มึงเชื่อด้วย
ใช่
ทำไมถึงเชื่อเพราะอะไร
เพราะว่าเพราะ
บอกมาเพราะอะไร
เพราะหม่อมฉันเป็นคนรักเด็ก
ไอ้เต้า
อะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เต้า เฮ้ย ใจเย็นก่อน
กูได้ยินเต็มสองหูเลย
เฮ้ย
โอ้ยไอ้เต้ามึงพูดมาแล้วว่ามึงเป็นคนรักเด็ก
อะไร
ฮะ
หูไม่ดีมึงอะ
มึง อะไร
หูไม่ดีไง
มึงรู้ได้ไง
อะไร
หูกูดี
เออหูไม่ดี
หูกูดี
ใจเย็นก่อนมีเรื่องค่อยพูดกันเดี๋ยวพูดวางไป โอ้ย จับนานเลยมึง
หมายจมูกโด่งจัง
จมูกอยู่ข้างบนนี่ ไปจับจมูกไหนเนี่ย
เฮ้ยจับเขียวเสวยซะแล้วโต
มึงนี่
เดี๋ยวตบตบ
พูดจา ไอ้เต้า มึงพูดแบบนี้ไม่กลัวตายหรือไงวะ
หม่อมฉันไม่กลัวพระเจ้าค่ะเพราะหม่อมฉันมีพยาน
มึงแน่ใจนะ มีพยานยืนยันว่าออกหลวงเป็นพ่อกู
ใช่พระเจ้าค่ะ
มีแน่นะ
พระเจ้าค่ะ
ถ้าหากมี ได้ กูให้โอกาสมึงกับออกหลวงเป็นครั้งสุดท้าย พรุ่งนี้สามโมงเช้านำพยานมายืนยันให้ได้ว่ามันเป็นพ่อกูจริงๆแต่ถ้าสามโมงมึงยังมาไม่ถึงออกหลวงกูตัดหัวแน่
รับด้วยเกล้าท่านตำรวจค่ะ
น้องป้ายน้องเมย์นะครับญาติมาตามพบ มาตรงหลังปีพาดเลยครับ น้องป้ายน้องเมย์
เมื่อสิ้นเสียงลูกสั่งมนตราต้องนั่ง ร้องไห้
เต่ามึงลงมาข้างล่าง
ครับ
สายสร้อยที่คอพ่อจำได้
มึงต้องการอะไร
แต่เจ้ากลับไม่รับเรื่อง
รักษาตัวให้ดีครับ
เพียงเอ่ยคำว่าลูกกลับถูกเขาร้าย
ข้าจะนำพยานมาช่วยเจ้า
เป็นไรอ่ะ
โอ้ลูกเทพไตร เจ้าเคือง
ไปครับ ไปอยู่กับท่านเพชรฆาต
มึงต้องการอะไร
โอ้อยากแสดงบทบาทมั่งดิ
ไอ้เต๋าต้องมีเรื่องอะไรแน่ๆเลยว่ะ
มีมีเรื่องแน่นอน
กูฟังดูแล้วเนี่ยมันน่าสงสัยว่ะ
เออ
อยู่ดีๆชมบุตรก็เป็นลูก ไม่มาเป็นลูกแม่ทัพมนตรา เรื่องนี้มันก็ มันก็ต้องเกี่ยวกับกูด้วย น่าสนใจว่ะแล้วต้องช่วยชีวิตมันก่อนแล้วถึงจะได้รู้ความจริงไงว่าอะไรมันเป็นอะไร
เหรอ เออ
แล้วเอาไงดีจะไปไหนกันดี
ไปวัด
ไปวัด
อืม
ไปทำอะไรอ่ะ
ไปดูว่าเนนโตยังไอ้ ติดตามรับชมผลงานการแสดงต่อไปครับ